คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
ได้ยินแต่เสียงมันเห็นตัวจริงแล้ว
ผู้น่ะปู่สั่ง
ครับ
อันเงินพี่น้อง FC เพิ่นโอนมาทำบุญ ท่านได้แล้วอยู่ค่ะท่านผู้ชม เลขหลุดก่อน <laughs> ใกล้สิแล้วแล้วค่ะ
บัด บัดนี้ละมันสิเข้าบัดนี้ละ
ครับ
เที่ยแน่นอน
สมพรปากไทยเนาะปู
สามงวด
มือ
เนาะ
สามงวดต่อเนื่องเนาะตั้งแต่หกหนึ่งหา
แต่ แต่มึก มันก็สิมีสองตัวน่ะ
ค่ะ
ครับ
มีศูนย์กับสาม
ปู่ได้03บ่ค่ะงวดนี้
อ่าศูนย์สาม
ศูนย์สามจับ
บ่ต้องกลับ
03ติปู่
อ่า
ศูนย์สามไม่ต้องกลับ
กันเฮาสิกันกันอาจารย์ได้ลงมาก็เอาใส่ใส่เอา
ค่ะ วิ่งศูนย์ล่าง
อ่าวิ่งศูนย์ล่าง
จับคู่ให้03ไม่ต้องกลับ กลับแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมมันสิเป็นคือพอสำเนียงกับปู่ อ่า
ศูนย์สามสามศูนย์
อันนี้สูตรตำมั่วเด้อสูตรตำมั่วบ่แม่น
ค่ะ
นั่นเพราะว่าผู้หัวแต่หัวแต่เฮ็ด
ครับ
อืม
เพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นดอกตะกี้บ่เคยเฮ็ดบาดนี้ก็เลยว่าลองเฮ็ดเบิ่งกันนะว่าซั่น
ค่ะ
เลขสูตร
แต่กี้ปู่บ่ว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมนำเชียก็บ่ได้ซื้อ อันสมุดปากกามาถวายปู่เพราะว่า
บ่มันก็บ่ได้คำนวณสิบ่ได้หลายปานนั้น
ค่ะ เพราะว่าปู่มีแต่ฝันเอาค่ะ
เฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้
อืม
สิมีสมุดเฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้ เขียนให้เบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้
เอามาแม่เฒ่าบัดนี้
อืมครับก็ลองมึงได้ครับพี่น้องนี่คือสูตรเลขกลางไม่ต้องกลับ
เมื่อกี้นี้มันออกตัว
ค่ะ
ผู้ลึกลับ
ใดก็
งวดว่าหันนี่ออก36ค่ะปู่
แปดหนึ่งเก้าศูนย์
หก
หก
แปด
แปด
ล่างออกสามหก
ครับ นี่มาหาปูได้พิเศษเด้อพี่น้องเลข
อืม
พิเศษเด้อ
คำนวณพร้อม ตำมั่วผู้ว่าใส่
สูตรตำมั่วเด้อ
สูตรสูตรตำมั่วพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
สูตรตำมั่วเบิ่งเอาแปดบวกแปด
แต่สูตรก็
บวก
บ่คือหมู่แล้วกินขาดแล้วสูตรตำมั่ว
เสียบไปดิ
อันทางอันหน้าทาง
บวก
บ้านนี่อยู่ทางใด
เก้า
ไฮ่หน้าไฮ่หน้าสาโทหมู่เจ้าอยู่ทางไหนมัน
ไล่เบิ่งดูได้เท่าไหร่หก
มันมัน
สิบหก
เจ้
เป็นสาม
โอ้
เอ้ยยี่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ที่เราไปกันนั่นบ่
ยี่สิบเก้า
สาม
สามสิบสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดบ่
ครับครู
เออแม่นอยู่ดอกไว้ทางคนกันทาง
สามสิบเอ็ด
มันไปงามทางของเพิ่นทางบ้านนี่แท้ก็งามทางทุ่งหนองแปนพุ่น
โอ้
ตอนสะแบงพุ่น
มันมีห้วยมีหยังบ่ไปทางนี้
ไปทางนี้มีก็ไกลๆ
ติ
อืมแม่อะไรบ้านหมู่บ้านครับผม
หม้องหาอยู่หากินกัน
มีก็ไกลมันมันเป็นห้วยพุ่นมีจั่งซี้นะ
เออ เออ
มันห้วยต่อกันกับทางเจริญ มันบ่คือทางบ้านแม่ที่บ้านแม่มันไหลออกบ้านไปแม่หมดเนาะ
เออ ทางบ้านตะงวยไปหั้นล่ะเพิ่นมันก็มีห้วยมีหยังเขาเจ้าก็ได้หากินหาหยังอยู่
อยู่นี่มันกับห้วยต่อเขาเจ้า
อืม
ยามนั้นก็เฮ็ดเอาโลดสูตรตำมั่ว
อันสิพากันเมียติ
เอาสิบหกสิบหกกับหก
เออเออคือกันล่ะ อั่นโชคดีปีใหม่
สิบหกกับ
ค่ะ
ทุกคนนั่นล่ะให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
หกเป็นยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสองครับ
ยี่สิบเจ็ดกับหาป่ะปู
กับห้า
ยี่สิบเจ็ดครับ
เป็นยี่สิบเจ็ดมั้
ครับปู
เลข
อืม
อันนี้ อันนี้ลักบนด้วยนี่เลขบนเที่ยวมันก็จะขึ้นบนไปน้ำนะ
อืมเจ็ดมันสิขึ้นบนเนาะปู่งวดนี้เนาะ
ตอนนี้ปูได้สามกับเจ็ดเด้อครับผมแต่ว่าปู
อ่า กันเฮา
เรียกเอาที่สามครับผม
คัน คันสูตรคันสูตรตัวนี้ก็คือกันมันก็สิตกลงมาคือกัน มันก็สิตกมาอันนี้สามหกว่าสามหกนี่สูตรสูตรหนึ่งคือกัน มันก็จะตกลงมาสามคือกันนี่นะก็จะแปดบวกแปดบวกสามแปดเป็นสิบสิบหกสิบหกเป็นสิบเก้าสิบเก้าเป็น
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เป็นยี่สิบสี่เอาบนนี่เอาซี่นี่สูตรนี่มันจะมาซี่นี่แหละมาสามตัวนี่แหละอยู่ประมาณนี้แหละ
สูตรล่างปูเด้อค่ะท่านผู้ชม
โอ้นี่สูตรบน
อันนี้สูตรล่างเต็มเต็มเลยนี่ล่างอย่างเดียวว่ามีบน
จับคู่แล้วก็ศูนย์สามเนาะปูเนาะ
อ่าศูนย์สามตัวเดียวนะ
ศูนย์สาม
เขียนตัวเนี้ย
อืมเขียนเขียนเอาตัวยังยังนั่นจับคู่แล้วนะมันจะ
ศูนย์สามสูตรตำมั่วเด้อค่ะ
สูตรตำมั่ว
ค่ะ
นั่นละสูตรเต็ม
ศูนย์สามอย่ากลับ
เพราะว่า อืมบ่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ลองลองเบิ่งก็เฮาก็จะบ่บ่จะพึ่งกันนั่นหลายเพราะว่าปู่หัวแต่เฮ็ดแต่ว่างวดก่อนมันก็เข้างวดพุ่นมันก็เข้านะ
ค่ะ
เข้าแล้วก็แค่เอาตัวกันไว้ซื่อแค่ว่า งวดนั้นปู่เลยว่าเอาสองหกกับสามหกตัวเน้นมันตัวสามหกกันดอก แต่ว่าตัวกันมันตัวสองหก
ค่ะ
ศูนย์สามด้วยครับผม
ว่าสิโทรไปบอกเยื่นล่ะบัดนี้โทรศัพท์มันบ่มีเงิน
โอ๊ยบ่บอกเนาะปู่
เลยโทรไปบ่ได้
โทรศัพท์บ่มี
บัดนี้หันเลขบนกับปู่ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
ค่ะ
มันได้สี่มันได้สี่หกแปดนะ แบบเดียวกันเนี่ยนี่ละสามอันจังซี่ล่ะ
ค่ะ
มันได้สี่หกแปด
สี่หกแปด
อ่า
งวดนี้ได้นี่บ่ปูสามเจ็ดสี่นี่บ่คำนวณเฮ้ยบ่
นี่ เออนี่ละ
ตัวนี้ได้บ่
เออนี่
อืม
งวดนี้ได้อครับผม
บนหันมาดูเถอะ
อันนี้ก็ขาเนี่ยครับ
เออข่าวออกในล่างเออแล้วมันได้ซ้ำนั่นน่ะ
บน งวดว่าหันนี่ปู่ได้ตัวใดค่ะปู่
ได้สี่หกแปด
สี่หกแปด
อ่า
อันนี้ได้สามเจ็ดสี่นั่นค่ะ ปู่พี่น้องเพิ่นว่าระวังเจ็ดสี่มันสินำมางวดนี้ล่ะปู่เพราะว่างวดหันหมดหลายเนาะปู่เจ็ดสี่
นั่นน่ะบ่รู้มันได้จังซี่ สูตรตำมั่วเด้อ
สูตรตำมัว
ตำรวจได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้มาเอาเลขนิมิตน้ำปูปูได้ให้สูตร
เอาล้างมานำนะ
เลข พร้อมเด้อครับผม เอาพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องครับผม
ค่ะ
เพื่อได้โชคได้ลาภเลขหางเดียวพี่น้องทั้งบนทั้งล่างหางเดียว
ค่ะ
แต่ว่าเลขล่างนี่ปูแม่นมาสองงวดแล้วเด้อครับ ปูท่านได้เปิดเผย
ค่ะ
ปูซ่อมมังกรครับผมงวดนี้ปูให้ศูนย์สามสำหรับเลขบนปูงวดงวดว่าหันเข่าสองตัวนะปูเนาะ
อ่าเขาสองตัว
หกแปดครับผมน้อง
ปู่ได้สี่
งวด
สี่หกแปด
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 งวดนี้ปูได้สามเจ็ดสี่ได้อครับผม
ค่ะ
เลขคำนวณปูลึกลับ ลองเบิ่งพี่น้อง
พี่น้องอั่น FC ท่านใดที่เพิ่นเห็น ปู่เพิ่นบ่แพงเด้อค่ะ โอ้ สูตรปู่เฮ็ดจั่งซี้ตัวนี้แหมอาจัดนำปู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
เออ
อ๋อ
ไม่ต้องกลับ
ใครอยากเอาไปเฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยัง
งามอยู่เดะปู่เจ็ดสี่งวดนี้ทุนคืนกำไรคืน
วันนี้แน่นอน
ครับ
ซื้อน้อยได้น้อยซื้อหลายได้หลาย
ค่ะ
อ๋อ
สูตรผู้ว่าเนี่ยโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์ก็ดันมาเบิดอั่นเงินบาทนี่
เงิน โอ้ย
ก็ซั่นเนี่ยโอ้ยได้กินหมูกระทะฟรีแล้ว
โอ้ย
พูดกับเบิ่งนี่ดิ
โอ้ยเบิ่งอยู่
ป๊าดพี่น้อง อันเกือบแล้ว เงินที่ว่าอั่นพี่น้องโอนมาเนาะค่ะเนาะ เกือบว่าแม่นแล้ว เลขปู่เบรกก่อน งวดนี้ล่ะเนาะปู่เนาะ
วันนี้ละวันนี้ละ
ค่ะ นี่แหละพี่น้อง เพิ่นร่วมถวายเนาะปู่เนาะ
ร่วมถวายมา
ค่ะ
พูดเขียนให้ลูกนั่นอันตัวนั้น
ฮอดหม้องปู่ว่านี่ถูก
ถือแท้แน่นอน
จักเปอร์เซ็นต์ปู่
ห่วยเอาจักเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็พอละอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็จงไว้จักหน่อย
สาธุ
สาธุค่ะปู่
ครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเลขคำนวณปูครับผม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ให้ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมแนวทางเลขของปูลึกลับครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนรวยรวยรวยเด้อครับผมถูกหวยรวยเงิน ไปนำกันตอนรับ
ปีใหม่
ปีใหม่นี่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ.